เออ เอ๊ะ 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 เฮ้ย เออ อี อืม เออ เออ เฮ้ย เฮ้ย เออ เอ๊ะ เดะ เดี๋ยว รอก่อนค่ะ อือ เฮ้ย เออ เดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อน คุณยาเอะโมริ จะทำอะไรนะ ฉันอดทน ไม่ไหวแล้วค่ะ เอ๊ะ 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 อดทนเหรอ เรื่องอะไร อืม สถานการณ์ นี่มันอะไรกัน เฮ้ย เอ๊ะ ซ่อนกล้องเหรอ สถานการณ์เหมือนฉากในหนัง เอ วี เลย นี่มันอะไรกัน เราแค่จะออกไปซื้อเกี๊ยวซ่าเอง โดนลากเข้ามา ในห้องสาวที่ติดหูแมว ใส่ชุดวับวับแวมแวมซะแล้ว คุณยาเอะโมริ ชุดนี้มัน ทำไม เด็กคนนี้ถึงใส่ชุดแบบนี้ล่ะ นี่มัน เฮ้ย เป็นเรื่องปกติ ของคนรุ่นฉันค่ะ ปล่อยไปตามที่ร่างกายต้องการเลย เอ๊ะ จริงเหรอ ทุกคนทำแบบนี้กันเหรอ เร็วขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย เออ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ทำไม่ได้หรอก เธอเป็นแค่คนข้างห้องนะ แทบไม่รู้จักกันเลยด้วยซ้ำ ถ้าแถมฉัน ยังไม่มีประสบการณ์เรื่องนั้นเลย หืม เอ๊ะ ประสบการณ์ อะไรเหรอคะ เอะ เอ๊ะ มะ ไม่ใช่เหรอ อืม แล้วที่ทำอยู่นี่มันอะไร แปลกแล้ว หืม อะ ขอโทษที่ไม่คุยให้รู้เรื่องก่อนนะคะ ฉันมีนิสัยไม่ดี ชอบทำอะไรตามอารมณ์น่ะ ถึงจะชอบถูกบอกว่าเป็นคนง่าย แต่ฉันไม่ได้มองรุ่นพี่แบบนั้นหรอกค่ะ อืม เสียมารยาทจัง อืม ฉันมีเรื่องข้องใจ พอได้ยินเสียงรุ่นพี่ออกมาจากห้อง เลยเผลอลากเข้ามาในนี้ เออ ข้องใจอะไรของเธอ อืม อ๋อ นี่ค่ะ ฟังให้ดีนะคะ คุณจิสุรุเป็นแฟนเช่า อุ อุ๊ย ฮะ เฮ้ย นี่มัน ก่อนหน้านี้นี่ ฉันตกใจน่าดูเลย เอ๊ะ ถึงจะเคยได้ยินเรื่องแฟนเช่ามาบ้าง แต่ไม่นึกเลยว่าคนข้างๆห้องจะเป็น สวยขนาดนั้นนี่นา อืออี ฮึ แย่แล้ว คลิปนี่มัน ถ่ายตอนลุกะจังอาละวาดไว้หมดเลย แย่แล้ว โดนแอบถ่ายไปเต็มๆเลย ฮี เออ ความแตก หมดแล้ว ถ้ามีสาวสวยขนาดนั้นอยู่ห้องข้างๆ แฟนจะหึงก็ไม่แปลก ลบเลยนะ ถ่ายทำไมน่ะ หืม ขอโทษนะคะ backup ไฟล์เก็บไว้แล้วน่ะ เออบะ backup เหรอ อี เออ ทำไมต้องถ่ายไว้ด้วยล่ะ แล้วเอามาให้เราดูทำไม จะดูกี่ครั้ง มันก็ดูวุ่นวายมากๆ แบบนี้ใน YouTube ก็หาดูไม่ได้ ขู่เหรอ กรรโชกเหรอ ต้องลงโทษยายข้างห้องนี้ซะแล้ว แต่เด็กคนนี้เรียนที่เดียวกับเรา เด็กสมัยนี้นี่ สุดยอดเลยนะคะ แต่พอคิดถึงมิซึฮาระแล้ว มันก็ไม่กล้า แบบนี้ ต้องบอก เรื่องทั้งหมดแล้วล่ะ ค่ะ ขอโทษนะ เดี๋ยวฉันเล่าให้ฟัง ยกโทษให้เถอะ หืม เอ๊ะ เรื่องมัน ก็เป็นแบบนี้ล่ะ เป็นความผิดฉันเอง ไม่ใช่เพราะใครหรอก อืม หืม เอ๊ะ หนึ่งปี เป็นแบบนี้มาปีหนึ่งแล้วเหรอคะ เออ เอ๊ะ เฮ้ เฮ้ย อะไรกัน สุดยอด เลยทำให้ชอบคุณแฟนเช่าคนนั้นสินะคะ เออ เอ๊ะ เออ เออ จะว่าชอบ หรือยังไงดีล่ะ มันเลยตามเลยมาขนาดนี้แล้วน่ะ ฮะ พูดอะไรคะ มูลค่าเงินที่ใช้ไป มันก็คือความรักนั่นแหละ ไม่ต้องรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจไปนะคะ ภูมิใจเข้าไว้ เออ เอ๊ะ มะ มูลค่าเงินเหรอ เดเดี๋ยว แล้วที่ผ่านมาเสียเงินไปกับคุณมิซึฮาระเท่าไหร่แล้วล่ะคะ หืม เออ เอ๊ะ อุ อี สุดยอด ลูกผู้ชายสุดๆ เป็นจำนวนที่น่าตกใจมากๆเลยค่ะ ไม่แปลกที่จะเศร้า ที่ลงทุนแล้วไม่ได้อะไรกลับมาหรอกเนอะคะ อืม อืม เข้าใจค่ะ เออ เดี๋ยวนะ ไม่ได้ลงทุนอะไรสักหน่อย แล้วก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยด้วย ทั้งๆที่มีแฟนเด็กอยู่แล้วแท้ๆ แต่ก็ยังไม่เปลี่ยนความตั้งใจ โดนใจเหลือเกินค่ะ ฉันชอบพระเอกการ์ตูน แนวรักฮาเร็มทุกเรื่องเลยค่ะ เออ เดี๋ยว จะเรียกว่าแฟนหรือยังไงดี ฮะ ฮาเร็มเหรอ นี่พระเอก หนังติดเรทเรื่องอะไรคะเนี่ย มันมีจริงๆด้วยนะคะ คนที่ใช้ชีวิตสนุกขนาดนี้ ช่างมีความฝันจริงๆ เออ นี่ ฟังอยู่หรือเปล่า ผู้ชายที่ทุ่มสุดตัว เพื่อผู้หญิงที่ตกหลุมรัก สุดยอดไปเลยค่ะ เออ จะว่าตกหลุมรักหรือยังไงดีล่ะ ทุกครั้งที่ฉันสุ่มกาชาปอง ก็คิดเหมือนกันนะคะ ว่าแบบนี้จะดีแล้วหรอ ใช้เงินหมื่นเยนไปกับ เอส เอส อาร์ แล้วตัวเองจะได้อะไรกลับมา จะมีวันที่ได้อะไรกลับมาไหม เออ เด็กคนนี้เป็นอะไรไปนะท่าทางแปลกๆ แต่ฉันอาย ที่ตัวเองเป็นแบบนั้นค่ะ มนุษย์น่ะ มีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งที่ชอบ ขอให้ฉัน เรียกว่าอาจารย์เถอะนะคะ เออ หา เอออะไรนะ อืม
日暮れだけが通り過ぎてゆく。パッと光って咲いた花火を見ていた。きっとまだ終わらない夏が。